สวัสดีครับ วันนี้ Net Football กลับมาอีกครั้งนะครับ ได้เอาตัวรองเท้าใหม่มารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นของ Nike CTR สามร้อยหกสิบ Meastri สาม นะครับ ตัวนี้มาดูตัวกล่องครับ ก็จะเป็นสีเหลืองดำเหมือนกับตัวรองเท้าเลยครับ อ่าแล้วคราวนี้เรามาดูตัวของรองเท้าครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวเนี้ยเอากลับมาทำสิบปีแล้วครับ รุ่นนี้ที่เลิกผลิตไปครับ ตัวนี้ก็จะมาในสีเหลืองดำครับ เหมือนกับตัว Iniesta ได้ใส่ไว้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลืองดำอ่าครับ มาดูสีอ่าคอนเซปต์คือทุกอย่างเหมือนเดิมหมดครับ ยันปุ่ม ยันสี แต่ที่เปลี่ยนคือวัสดุครับ ตัวนี้คือวัสดุด้วยที่ทาง Nike อ่ะเลิกใช้หนังแท้แล้วครับ หนังจิงโจ้ก็เลยเปลี่ยนเป็นหนังสังเคราะห์แทนนะครับ ตัวส่วนส่วนนี้ แต่ความรู้สึกครับ ก็มีความนิ่มของตัวหนังอยู่ครับ เหมือนกับหนังแท้เลยตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของที่เป็นเทคโนโลยีครับอ่า Condition Control ครับ ตัวนี้ก็จะเคลือบมากับตัวรองเท้าอยู่แล้วครับ ตัวนี้ก็ช่วยในการจับบอลครับ อ่า control บอล แล้วก็จะมีส่วนของที่เป็นแถบสามมิติครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็นแปดก้านนะครับ ตัวนี้ก็จะไว้จับบอล ปั่นบอลและส่งบอลนะครับ ในการแปรฟุตบอลนะครับ ตัวนี้ อ่า และส่วนของเชือกก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็จะมีความที่เป็น อ่า ไม่ตรงตัวนี้ครับ ก็คือเอาไว้สำหรับในการที่หลบในการที่จะใช้แถบตรงส่วนช่วงนี้ครับ ในการที่จะเตะส่งหรือใช้หน้าเท้าส่วนด้านหน้าครับ ตัวนี้ในการที่จะส่งฟุตบอลนะครับ และในการยิงด้วยครับ อ่า มาดูส่วนของตัวปุ่มครับ ก็จะขึ้นชื่อเลยครับ ที่ว่าตรงส่วนของปุ่มนี้ครับ ก็จะเป็นปุ่มคล้ายๆเหมือนไม่ถึงกับปุ่มใบมีดนะครับ ก็จะเป็นออกเหลี่ยมกลมๆนะครับ ตัวนี้ก็ใช้สำหรับหมุนตัวเหมือนตัวชื่อรุ่นว่า สามร้อยหกสิบ องศาครับ ตัวนี้ อ่า ชุดพื้น นี่ตัวพื้น ก็จะมีตัวส่วนของพื้นแยกครับ อีกสองส่วนข้างหน้าครับ ตัวนี้ อ่า ส่วนของเรามาดูตรงส่วนของซอฟครับข้างในก็ยังมีสกรีนครับ ตรงนี้เป็น ซี ที อาร์ สามร้อยหกสิบ นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนผิวสัมผัสครับ ตรงส่วนนี้ แล้วก็พื้นจะเป็นสีเหลือง ส่วนส่วนนี้ที่ผมได้ลองใส่ดูครับ ตรงนี้จะมีความหนึบของตัวถุงเท้าและตัวรองเท้าครับ รู้สึกว่าตอนใส่เข้าไปเนี่ย คือมันจะยึดยึดกับตัวรองเท้าได้ดีครับ ตัวส่วนนี้ของพื้นนะครับ ที่ทำมาขึ้นมาครับ ตัวส่วนนี้ อ่า แล้วส่วนนี้ก็จะเป็น ก็ยังเป็นลิ้น ลิ้นครับ ลิ้น ลิ้นรองเท้า อ่า ก็จะมีเย็บ เย็บติดไว้อยู่ครับ ก็จะเหมือนกับ เหมือนเทมโปครับ ตัวนี้ก็จะมีเย็บอยู่ฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้จะไม่ได้เย็บไว้ อ่า ตัวส่วนนี้ อ่า ก็มีความสวยงามครับตัวนี้ ตัวเนี้ย อ่า ช่องทางการจำหน่ายครับ ก็มีทางที่อาลีฟุตบอลนะครับ ตัวนี้ก็จะราคาอยู่ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย ครับ ตามราคาป้ายเลยครับ ตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่เป็น limited ครับ คือต้องจอง อ่า ลุ้นผู้โชคดีครับ ตัวนี้ทางอาลีเขาเอามาขายครับ อ่า เราไปดูส่วนของ accessory ครับ ข้างในครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ อ่า ก็จะมีส่วนของที่เป็นถุงผ้าให้มาครับ ก็จะเป็น ซี ที อาร์ สามร้อยหกสิบ สีเหลืองดำครับ ตัวนี้ ถ้าคนที่เป็นสาย control หรือสายคลาสสิกนะครับ ผมแนะนำเลยตัวนี้ ที่ผมลองใส่ดูครับ คือมีความกระชับมาก แล้วก็ส่วนของตัวรองเท้าก็ไม่ได้มีความหนักมากครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ประมาณแค่ สองร้อยหกสิบ กรัมเอง ตัวนี้ก็ไม่ได้หนักมาก ตามมาตรฐานของรองเท้าสาย control ครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ อ่ะครับ ถ้าชอบคลิป ฝากกดไลค์ กด Subscribe ครับ ช่องเนตฟุตบอลนะครับ อ่า ส่วนของเนตนะครับ ก็จะมีช่องติดตามนะครับ มีทาง TikTok เนตฟุตบอล เก้าเก้า ครับ แล้วส่วนของเพจคือ อ่า เพจ Facebook ครับ คือเนตฟุตบอลนะครับ อ่า ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับ ฝากนะครับ